ที่ศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงบ้านหนองโจดหมู่ที่ 10 ตำบลเจ้าท่า อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ นายอุทัยสิงห์ทอง พัฒนาการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายสำลิดกิตติโชติสุขสงฆ์นายอำเภอกำมะลาไสย นายมีชัยนาใจดี หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน และนางอุไลทบวัน เจ้าของศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชน จิตอาสาเกษตรกร และสื่อมวลชน ร่วมกันเปิดป้าย ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน กรมพัฒนาชุมชน ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 จากนั้นนายอุทัยสิงห์ทอง พัฒนาการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยนางอุไรทบวัน เจ้าของศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงนำผู้ร่วมงานสื่อมวลชนเข้าเยี่ยมชมความสำเร็จของศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์พื้นที่จำนวน 5 ไร่ และลงไปที่ติดตามความสำเร็จของโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล พื้นที่จำนวน 15 ไร่ หลังมีการปรับเปลี่ยนพื้นที่จากการทำนาเชิงเดี่ยว เป็นการเกษตรที่หลากหลาย 3 เดือน สามารถที่จะให้ผลผลิตจำหน่ายและมีรายได้เข้าครัวเรือน ผลสำเร็จที่ติดตามมาจากการดำเนินโครงการโคกหนองนายังสามารถพัฒนาต่อยอดเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มากกว่าแปลงเกษตร การปลูกพืชหรือสัตว์เลี้ยง นอกจากนี้ยังสามารถเปิดเสริมด้วยจุดเช็คอิน ร้านกาแฟที่จะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจระดับชุมชน สามารถสร้างงานและสร้างรายได้ตลอดปี ทั้งนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์ยังได้ระดมสรรพกำลัง และบูรณาการกับส่วนราชการต่างๆ ทั้งในส่วนของการผลิต การแปรรูป การตลาด เพื่อขับเคลื่อนโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ให้เกิดความมั่นคงยั่งยืนต่อไป
เชื่อมั่นว่าโครงการพัฒนาชุมชนนี้ จะเป็นต้นแบบให้กับชุมชนให้กับคนที่สนใจจริงๆ กับจุดเปลี่ยนของเกษตรกรเชิงเดี่ยว ได้ผลสำเร็จได้อย่างมั่นคงจริงๆค่ะ
3 เดือนผ่านไปเริ่มเกิดรายได้ นั่นก็คือ มะเขือพริกนี่เริ่มที่จะมีผลผลิตแล้ว นะครับ กล้วยนี่ก็ 8 เดือน 9 เดือนก็จะ ให้ลูกแล้ว นะครับ แล้วก็ปลานี่ก็เริ่มได้กินแล้ว นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราคิดว่าโคกหนองนานี่เรามาถูกทาง แล้วก็ในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเองนี่เราได้ระดมสรรพกำลังทุกส่วน นะครับ คู่กับ การบูรณาการกับภาคส่วนต่างๆ หน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทาง หน่วยงานทางกระทรวงเกษตร ด้านพลังงานนี่ต่อไปนี้เนี่ยใน CLM ก็จะเป็น1พื้นที่2ระบบน้ำ ก็คือจะเอาน้ำใต้ดินขึ้นมาเสริมด้วย กาฬสินธุ์นี่จึงจะเป็นวิถีที่ แก้ไขด้วยโคกหนองนา จึงจะเป็นคำตอบในการพลิกฟื้นกาฬสินธุ์ได้ ท่านจะเห็นว่าเราทำตั้งแต่ต้นน้ำการเปลี่ยนแนวคิดของคนมาสู่การผลิตแล้วก็จะไปสู่การแปรรูปเอิร์ธเซฟก็เตรียมที่จะชงเรื่องของการตลาด อันนี้จะครบวงจรในการพัฒนา นะครับ ก็คิดว่าคงที่จะร่วมด้วยช่วยกัน อย่างเต็มที่ครับ